มาเลี้ยงเจอกันมาเลี้ยง นี่พี่น้องบรรยากาศหลังหานนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับผม อยากเห็นพี่เคเดี๋ยวบางลาพระพี่น้องยางรอเบิ่งแป๊บหนึ่งครับผมตอนนี้มีพี่ๆผู้ใดมาแล้วเนาะพอดีว่าเต้นศิลปินอยู่เป็นจุ่มไหมพี่น้องนะครับผม อันนี้เป็น พี่ๆแดนเซอร์นะครับผมกำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับผมลูกโดนหายดีแล้วเหรอลูกโดนอาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอาจจะยังบ่ได้เต้นเด้อพี่น้องลองก็ซื้อนะครับผมแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เต้นนะครับผมหานพระนะครับผมมาน้องละอายครับไอ้นกพงศกรหลายครับผมอันนี้รถบ้านครับพี่น้องคืนนี้มาพอกันเด้อพี่น้องเด้องานอยู่บ้านไผ่นะครับผมชมฟรีนะครับผมตีสองโดยประมาณพี่น้องครับผมพี่น้องบ้านไผ่พี่น้องขอนแก่นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมผลงานการแสดงบนเวทีคืนนี้บอกเลยว่าอลังการงานโชว์มากๆเลยพี่น้องบ่มีฝนพี่น้องบรรยากาศเย็นสวยๆพี่น้องเหมาะแก่การฟังร้องฟังลำคืนนี้คาราวานโคมวลก้มซืนมาฝากพี่ตอนน้องบ้านไผ่ถึงหน้าบ้านท่านแล้วเด้อครับผมมาเด้อออกมาพอกับลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางครัวกันแล้วกันครับผมมื้อนี้ผมได้หยังกินเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผม พี่พีมายังลูกกำลังมานะครับผมกำลังมานะครับผมอยากเห็นน้องหมูหยองน้องหมูหยองไปข้างนอก อันนี้พ่ออ้วนครับสวัสดีครับ
นางโอ้ยแม่งบ่มีวางอยู่ข้างหลังบ้านพี่น้องเอ้ยฟ้ามาเด้อตั้งข้างล้านหน้าบ้านนี่โพดโพดเศร้าไปถามพี่น้องเบิ่งหมอลำ
อ่า
แล้วหมอลำวางผักวางเศร้าบ่ค่อยมีปานใด
บ่พอไม่แบบไหน
แต่ว่าข้างหน้านี่ โพดโพดนั่นละวางเบิ่งนั่นน่ะ
แมน แมนพี่น้อง
มาโลด
มาครับผม
เออ
อืม
เฝ้ามา
ครับ
เฝ้ามาหลายๆพี่น้องมื้อนี้สิเด่นเฝ้าเด่นเว้ากระชับ
ครับผม
เพิ่นเสียเลือกปีไหนก็บ่รู้จักได้ดิ
พอเวลาเพิ่นมีจำกัดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นเฝ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ อีแม่ทางกลุ่มปิดบอกว่ามื้อนี้สิบ่นอนหลับสิอยู่ฮอด เตยล่าเลย
เออ เลยล่าเลย
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้ลูกเต้าแต่งหน้าทาเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม
เออฝากมาได้พอแม่พี่น้องทุกคนทุกคน
ครับ
พี่น้องแฟนคลับหมอลำเสียงมีหงนพงศกรอย่าลืมนะครับที่สำคัญสุดเข้ากลุ่มปิดพร้อมผู้บ่ได้มาเด้อ
แม่นครับผม ฝากหมุดลิงก์ให้เรากดเลยพี่น้องกดเรื่องลาลาเลยครับผม
แม่ครับผมร้อยห้าสิบเจ็ดบาทสองมือ
ครับผม
สิบเอ็ดสิบสอง
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วต้องเข้าได้นี่
โอที่สิบกับสิบเอ็ดบอก
แม่นสิบเอ็ดสิบสอง
ต้องเอาได้สิบเอ็ดสิบสอง
แม่นครับต้องเข้าครับผม
วันนี้เมื่อใจเด้พี่น้องฝากไปกันเดียวกันครับฝากเป็นกำลังใจเมื่อลูกหลานเราจะไปทาง
แม่น
กุมว่า
แม่นครับผม
ต่อไปกับเขาสวนกวง
ครับผม
ตีมาบุรีรัมย์
แม่น
พอบุรีรัมย์แล้วก็ไปเซปุ้ม
ชัยภูมิแล้วก็ลงกรุงเทพ
แล้วกรุงเทพก็ไปปราจีนก่อน
เออ ปราจีนก่อน
ปราจีนแล้วก็ไปพัทยา
พัทยา
ที่แปดเขาตะโล
ครับ
แล้วก็ต่อด้วย
รังสิต
สิบเก้าลังสีตยี่สิบยุบล่ำร้อยสาม
ครับ
พี่น้องอยู่ว่างใดไก่ไก่ไปหาเด้อไปหาลูกหลานมารับเสียงหกตกพงศกรขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกคนทุกคนเด้อั
ครับ คร บ
ฝากเพจพยวัฒน์ได้ล่ะ
ครับผม
ครับผมพยวัฒน์เสียงวิหกแฟนเพจ
ครับ ติดตามเลยนะครับผม
ตามเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะและนะจ๊ะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะเจอกันจ้าครับสวัสดีครับผมอ้าวพี่น้องอวยมาทางครัวครับผมมื้อนี้ครับผมอีแม่เฮาให้หยังกินเนาะเนาะ
จ้า
อันนี้อีหยังเนาะครับนี่
ข้างนอก อ่าอย่าลืมถ้าใครไม่ดังดูที่สกอร์บอร์ด
ผัดผัดยังเกาะ
นับสอง
ผัดชาไก่ใส่มะเขือพี่น้องนี่นะครับผมมาเปิดแฟลชก่อนเปิดแฟลช
เลือกได้ทั้ง
หอมพี่น้องพี่น้องทางบ้านว่าหอมหอมมาสั่นอ่า พี่น้องทางบ้านว่าหอมหอมนี่พี่น้องผัดชาไก่ใส่มะเขือนะครับผมแซ่บๆเลยพี่น้อง นี่นะพี่น้อง
นั่งได้เล่นได้
มีหอดเครื่องนะครับผมเครื่องตำหุ่งมีครบหมดพี่น้องนะครับผมมาตำเองเลยเด้อพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องนะฮะเขามาตำกันจะคนละห้าสิบบาทนะครับ
คุณน้องนั่งเลยจ้ะ
นี่นะครับพี่น้อง
นั่งได้เลย
มากินข้าวครับผมนี่ บรรยากาศพี่น้องครัวเฮาก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มพี่น้อง บรรยากาศหน้าห้านนะครับผมตอนนี้ลานปูนพี่น้องลานปูนอย่างดีแล้วพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดที่เอาสารมาปลูกครับผมแนะนำให้ ปูสองสันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมตอนนี้บ้าวเบิร์ดก็นั่งจนว่าดากไหมเมื่อพี่น้องเป็นลานปูนแบบดีเลยนะครับผมขึ้นนี่ลานปูนแบบดีแห้งพี่น้องอันนี้บรรยากาศใต้เวทีนะครับผม ครูเบิร์ดไปชัยภูมิอำเภออะไรคะน่ากินมากค่ะมาเด้อครับผมมาเด้อครับ มีโอกาสจะไปหานะคะที่กทมวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจอกันที่ข้างวัดศรีบุญเรืองนะครับรามคำแหงนะครับผมมาเด้อครับผมมาเด้อมาเจอกันนะครับ น่ากินมากจ้าแอดมาเด้อครับมากินน้ำกันบักลาปูซาดไว้นาห้านพื้นพื้นขาวๆนั่นมีคนใหญ่ไปเบิ่งให้แม่เนี่ยเดี๋ยวบักลาพาพี่น้องไปเบิ่งนางห้านครับผมมื้อนี้ครัวได้ยังกินเนาะสวัสดีพี่อีฟนะครับผมผัดชามะเขือไก่ใส่ยังก่อนปะ พี่อีฟเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดคิดก่อนเบิร์ดลืมแล้ว ผัดชายังเกาะ ผัดไก่ชายังก่อนนะ ว่าพี่น้องบักลาลืม ผัดผัดไก่ชายังเกาะ ผัดชาไก่ใส่มะเขือบ่ แม่นบ่ครับเมื่อกี้ ยูเรีย นี่พี่น้องบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิ้ง บรรยากาศหน้างานแป๊บหนึ่งนะครับผมสบายดีสบายดีครับสบายดี นี่พี่น้องหลังหลังขางๆเขามีมีห้างขายเสื้อผ้านะครับผม นี่บรรยากาศหน้างานนะครับผมบรรยากาศหน้างานพี่น้อง ตอนนี้ลาทั้งแช่ทั้งอยู่หน้าห้านโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมอันนี้บรรยากาศหน้าห้านเนาะพี่น้อง บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับขอให้ปังปังจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผม แชร์ให้แล้วขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องมือมือแรกนี่คาดว่าคนอาจจะเต็มเดินนะพี่น้องเด้อพี่น้องบ้านไผ่ครับพี่น้องขอนแก่นเด้อมือนี้คือมือนี้เขามีนัดกันที่งานงิ้วพี่น้องงานงิ้วบ้านไผ่นะครับผมขอนแก่นอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่หน้าที่ว่าการเลยนะครับผมมาเด้อพี่น้องผู้ใดมาซานี่ผมมีหมองนั่งเด้อพี่น้องขึ้นนี่นะครับผม มาก่อนได้ซิดนั่งหนาเด้อพี่น้อง เวทีพร้อมแล้วนะครับผมอีพ่อแม่ก็ออกมานั่งแล้วคนหลายบโลกอีพ่อกำลังอีแม่กำลังลังมากครับผม สวัสดีครับเป่าเบิร์ดรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันนะครับผมเจอกันหน้างานเจอกันนะครับผม ผัดชาไก่ใส่มะเขือโอเคครับผัดชาไก่ใส่มะเขือนะครับผม ตอนนี้ทีมระบบไฟแสงสีเสียงเฮากำลังทดสอบระบบด้วยพี่น้องเด้อ แชร์ให้แล้วขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับผมน้องไอไปไหนยี่หลากำลังมากครับ เวทีพร้อมแล้วพี่น้อง นะครับผม พี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมตอนนี้ซื้อบัตรจองตั๋วได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ บรรยากาศหน้างานพี่น้อง รอในไรเราจ้าเจอกันนะครับผมรถทะเบียนทะเบียนรถที่โดนชนเลขอะไรคะแอดคนรอหกศูนย์แปดนะครับ เลขทะเบียนรถตู้หกศูนย์แปดครับผม หนางานตอนนี้พี่น้องให้เพื่อนไปดูแทนละเด้อบ้านไผ่ครับผม บอมาบอ บรรยากาศหนางานตอนนี้ครับพี่น้องห้องกำลังหลังว่าปูสัตว์ปูเสือชมฟรีมาเลี้ยงพี่น้องหามพาเด็ดขาดครับผมสามทุ่มตรงโดยประมาณถึงตีสองนะครับผมคืนนี้ เงาเงาอยู่เตยอยู่เมืองไปทำการฮอตีสองครับพี่น้องครับงานอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นคืนนี้บอกเลยว่าผลงานการแสดงของลูกหลานหมอลำเสียงมีหงนพศกรในฤดูกาลปีที่ห้า อลังการงานโชว์แท้พี่น้องไฟแสงสีเสียง ทุกระบบเป๊ะแห้งพี่น้องการแสดงลื่นไหลนะครับผมช่วงต่อคอนเสิร์ตลอยต่อการดนตรีท่วงท่าลีลาของน้องแดนเซอร์นะครับผมบอกเลยว่า ลงตัวแห้งพี่น้องผลงานอลังการแท้อยากให้พี่น้องบ้านไผ่มาสัมผัสคืนนี้ชมฟรีที่งานอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ งานอยู่บ้านไผ่มาเจอกันครับผมมาเด้อพี่น้องบ้านไผ่ทุกคนมาแมนครับผมมาเด้อครับผมบอกมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่เดินทางมาบ่อจอดบ่ถึงครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดสิบเอ็ด สิบสองนะครับวันนี้บัตรสุดท้ายแล้วนะครับผมของ live stream อี พี นี้เด้อพี่น้องเด้อกดลิงก์ด้านล่างนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทกลุ่มปิดพี่น้อง อย่าลืมกด ลิงก์ด้านล่างเขากลุ่มปิดนะครับผมขึ้นนี่งานอยู่บ้านไผ่ชมฟรีพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม บนเวทีพร้อมแล้วนะครับผมไฟแสงสีเสียงป้ายโฆษณานะครับผมอาจารย์นตีกำลังทดสอบระบบพี่น้องน้องๆแดนเซอร์นะครับผมทีมฟ้อนเสิร์ฟกำลังแต่งตัวนะครับผม